สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมต้นไม้แสนสวยของเรานะคะ นี่เลยค่ะ พันไม้อโกนิมานะคะ แล้วก็บอนสีนะคะ เป็นพันไม้ที่มีใบที่มีสีสันสวยงามมากเลยนะคะ นอกจากเขาจะมีความสวยแล้วนะคะ เขายังเป็นไม้มงคลเสริมโชคลาภอีกด้วยนะคะสำหรับอโกนิมานะคะ และยังเป็นที่นิยมปลูกกันมากของคนไทยนะคะ ปลูกเพื่อประดับบ้านนะคะ และยังเป็นไม้มงคลได้ด้วยนะคะสำหรับอโกนิมาและบอนสีนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้คือบอนสีฮกหลงนะคะ ไกรเซอร์และเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ตัวนี้ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเรามีเคล็ดลับนะคะนำมาฝากนะคะ เคล็ดลับทำยังไงให้ต้นไม้ของเรามีใบที่มีสีสันสวยงาม และแตกกอเก่งนะคะ นี่เลยค่ะ นำน้ำซาวข้าวประมาณ ห้า ลิตรนะคะ ต่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครึ่งแก้วนะคะ ผงชูรส หนึ่ง ช้อนแกงนะคะ เครื่องดื่มชูกำลัง หนึ่ง ช้อนแกงนะคะ ต่อน้ำซาวข้าว ห้า ลิตรนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะ ยังไม่เคยทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือทำไม่เป็นนะคะ ลองดูย้อนดูคลิปเก่าๆของช่องเราได้นะคะ เคยทำไว้เมื่อเดือนหลายเดือนที่แล้วนะคะ ลองดูได้ค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่เราใช้ก็คือนี้เลยค่ะ ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่ก็ทำจากเปลือกไข่นะคะนำไปตากให้แห้งเลยนะคะ แห้งสนิทนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำมาบดให้ละเอียดประมาณนี้เลยนะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่มีประโยชน์ต่อต้นไม้มากนะคะ เพราะว่าจะมีธาตุอาหารคือแคลเซียมคาร์บอเนตที่จำเป็นต่อพืชนะคะทำให้พืชเจริญเติบโตและแข็งแรงได้ดีนะคะ นี่ค่ะ คือประโยชน์ของปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ นอกจากนี้นะคะในเปลือกไข่นะคะ ยังมีสารบางชนิดนะคะ ที่สามารถไล่แมลงได้ด้วยนะคะ ค่ะ ใส่ประมาณ หนึ่งกำมือต่อ หนึ่งกระถางนะคะ สองอาทิตย์ต่อครั้งนะคะ เราจะใส่ก่อนที่เราจะรดน้ำปุ๋ยของเรานะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ปุ๋ยที่เราผสมไว้นะคะ ก็ยังมีความเข้มข้นอยู่นะคะ ให้เรานำไปเจือจางกับน้ำอีกประมาณ ห้า ลิตรนะคะ ปุ๋ย ห้า ลิตร ต่อน้ำ ห้า ลิตรนะคะ นำมาเจือจางนะคะ หลังจากนั้นเราค่อยนำไปรดต้นไม้ของเรานะคะ วิธีการรดนะคะ เรารดที่โคนต้นของต้นไม้นะคะ อย่ารดให้โดนใบหรือยอดของต้นไม้นะคะ เพราะจะทำให้ ต้นไม้ของเราเน่าได้นะคะ ใบหรือยอดของเขาจะเน่านะคะ เพราะว่าในน้ำนะคะจะมีปุ๋ยหลายชนิดอยู่ในนี้นะคะ ก็จะมีความเข้มข้นนะคะ ถ้าตกค้างอยู่ในใบก็สามารถทำให้ใบ ของเขานะคะ เน่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้รดที่ต้นของเขานะคะ หรือเพื่อความแน่ใจว่าปุ๋ยของเราจะไม่ตกค้างที่ใบ หลังจากที่เราลดปุ๋ยของเราแล้วนะคะ ให้เราใช้น้ำเปล่านะคะ ลดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะช่วยให้ต้นไม้ของเรานะคะ ไม่มีปุ๋ยตกค้างนะคะ แล้วก็ไม่มีอาการเน่านะคะ นี่ค่ะ สำหรับปุ๋ยที่เราใส่ในวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จะช่วยตรึงไนโตรเจนในดินนะคะ เพิ่มไนโตรเจนให้กับพืชเร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชเติบโตและแข็งแรงได้ดีนะคะ ส่วนผงชูรสนะคะ เมื่อผงชูรสละลายน้ำจะอยู่ในรูปของกรดอะมิโนนะคะ พืชสามารถนำไปใช้ได้ดีช่วยให้กระตุ้นการออกดอกของพืชนะคะ ส่วนเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ จะมีธาตุอาหารสองชนิด ก็คือธาตุอาหารน้ำตาลซูโครสและวิตามิน บี นะคะ โดยซูโครสเป็นสารอาหารที่เข้าไปกระตุ้นให้พืชดูดซึมอาหารธาตุต่างๆได้ทางใบได้ดีนะคะ ส่วนวิตามิน บี นะคะ เป็นตัวกระตุ้นทำให้พืชเกิดกระบวนการสร้างรากได้เร็วขึ้นนะคะ นี่คือประโยชน์ของสารอาหารที่เราใส่ในวันนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะ มีใบที่มีสีสันสวยงามนะคะ นี่เลยค่ะ ลองทำดูนะคะ เป็นของที่เราหามาสามารถหาซื้อได้ง่ายเลยนะคะ สำหรับปุ๋ยของเราในวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราสวยงามแบบนี้เลยนะคะ แต่ก็เก่งมากเลยค่ะ สำหรับอโกเนมาของเรานะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ